สวัสดี Z Investor ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้มีซิกประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับการลงทุนของทุกท่านนะครับ เอาล่ะ เรามาฟังบิ๊กกันสั้นๆ แล้วเวลาไปเทรดดีกว่า เรามาเริ่มกันเลยครับ ครับผม เรามาเริ่มกันที่มาดูวันศุกร์ที่ผ่านมานะ ที่ดัชนีปิดตัวไปนะครับ ก็ดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500 ปิดตัวแบบแดนลบทุกอันเลย ก็อย่างที่บอกนะครับ กราฟทรงมันลงเนาะ มันก็ปิดแดงไม่แปลกใจ ยุโรปก็เช่นเดียวกัน ทรงกราฟก็คือลงนะครับ ทั้งในส่วนของ DAX เยอรมัน ฟุตซี่อังกฤษนะครับ CAC ฝรั่งเศส 3 ดัชนีหลัก หรือจะเป็นยูโรก็ตาม 4 ดัชนีหลักตัวนี้ก็ปิดแดงทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของฟิวเจอร์สกันบ้าง พอมาดูฟิวเจอร์ปุ๊บเนี่ย ในส่วนของ ดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ เนี่ย จะเห็นว่าฟิวเจอร์เนี่ยตอนนี้เขียวนะครับ ก็ไม่แปลกใจเหมือนกัน เพราะว่า พอทรงกราฟลงมา นี่คือการวันนี้นะครับ ทรงกราฟน่าจะอยากย้อนกลับขึ้นไปนะ เดี๋ยวไปดูกราฟอีกทีหนึ่ง แล้วก็ต่อมาในส่วนของ ภาคบ่ายที่ยุโรปจะเปิดเนี่ย ทั้ง 4 ดัชนีเนี่ย ก็จะสังเกตเห็นว่าโดยส่วนใหญ่เอ็นเอียงไปทางโซนบวกนะ ก็กราฟมันล้อตามกันเลยนะครับ ก็คือกราฟเนี่ยจะมีการ rebound กับในช่วงวันนี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ทรงกราฟจะเด้งขึ้นก่อน นะ พอมาดูเอเชียบ้านเราบ้างนะครับ เอเชียบ้านเราเนี่ย ก็นะเห็นไหมนิเกอิเอยหางเสงเอยหรือจะเป็นไชน่าเอยนะครับ ทุกตัวเนี่ยก็ กลับไปอยู่ในโซนแดนบวก จริงๆ ถ้าดูกราฟเนี่ยก็คือจะเห็นเลยว่ากราฟตอนนี้เด้งกลับทุกตัวเป็นการ rebound นะครับ หลังจากที่ลงมาแรงๆ เพราะงั้นพูดแล้วไปดูกราฟเลยดีกว่า อ่ะ นี่ครับดาวโจนส์เห็นไหมที่เมาส์ผมวงอยู่ตรงนี้นะ ก็ลงมาแล้ว มาเจอแนวรับแล้วก็เด้งก่อนนะครับ ตอนนี้ เพราะงั้นวันนี้ก็คือเด้งไปแล้วเดี๋ยวก็มีโอกาสที่จะโดนตบลงอีกนะครับ S&P ทรงเดียวกันเลยเด้งเหมือนกันนะครับ วันนี้มีโอกาสเด้งขึ้นไปก่อนนะ NASDAQ เด้งขึ้นไป ยูโรเด้งขึ้นเด้งไปแล้วด้วยตอนนี้ นะครับฟุตซี่เด้งไปแล้ว DAX เยอรมันกำลังเด้ง นะครับนิเกอิเด้งไปเรียบร้อยแล้วไชน่าเด้งไปแล้วนะครับ หางเสงเด้งไปแล้วเด้งไปเยอะด้วยนะครับ หรือจะเป็นออสซี่ก็เด้งเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกไปนะครับ ด้วยทรงกราฟของดัชนีหลักๆรอบโลกเนี่ยก็เป็นการ rebound นะธีมวันนี้ เพราะงั้นมีโอกาสจะขึ้นไปก่อน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครลงทุนในตลาดหุ้นก็ อย่างวันนี้ทรงกราฟนะมีการ rebound ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะ เราไม่ได้ buy อะไรทั้งนั้น โอเค แต่ถ้ามาลงทุนในตลาด Forex เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะ วันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวมากนักนะแม้ดัชนีต่างๆจะพากันขึ้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะกดดันสินทรัพย์อื่นๆอะไรมากนะเพราะวันนี้สินทรัพย์โดยส่วนใหญ่มีทรงกราฟไปในทางของเขาเองนะบางตัวก็ sideway โอเคเรามาดูประเด็นที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้กันดีกว่านะครับก็เรามาเริ่มกันที่นะครับวันจันทร์เลยนะข่าวที่จะสำคัญออกมาประกาศเนี่ยก็จะเป็น สกุลเงินปอนด์นะครับวันนี้ 4:30 น.นะมี Final Manufacturing PMI นะครับก็เป็นดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อนะครับภาคอุตสาหกรรมภาคการผลิตของสกุลเงินปอนด์ก็ถ้าออกมาดีกว่าคาดก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับสกุลเงินปอนด์ก็จะส่งผลให้ปอนด์ที่ตอนนี้ก็ แข็งสุดในตารางแล้วนะครับก็จะอาจจะมีผลทำให้แข็งขึ้นไปอีกนะ ใครเทรดคู่เงินปอนด์ก็พิจารณา ที่จะเข้าทาง buy ได้นะครับวันนี้ต่อมาแคนาดา 3 ทุ่มครึ่งก็ PMI เหมือนกัน นะหลักการเดียวกันออกมาดีก็จะส่งผลทำให้สกุลเงิน CAD เนี่ยก็ดีขึ้นมาหน่อยนะต่อมา ISM Manufacturing นะครับอันนี้มันก็คือ Institutional Supply Management นะครับก็จริงๆมันคือ PMI ของผู้จัดการฝ่ายซื้อเหมือนเดิมมาแหละฝ่าย Supply นะฝ่ายซื้อ เพราะฉะนั้น มันก็เป็น indicator ตัวหนึ่งนะครับทางเศรษฐกิจที่ถ้าออกมาดีกว่าคาดเนี่ย ทั้ง 3 ตัวเลยนะ PMI เหมือนกันเลยนะครับ3สกุลถ้าออกมาดีนะครับแต่ละสกุลมันก็จะส่งผลให้สกุลนั้นๆเนี่ย แข็งค่าขึ้นนิดนึงนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ดีในเชิงเศรษฐกิจมากกว่าที่เวลาธนาคารกลางเขาจะเอาไปวิเคราะห์กันต่อนะว่าจะทำอะไรกับนโยบายเนาะโอเค ส่วนต่อมาวันอังคารนะครับวันอังคารเนี่ยก็จะไฮไลท์อยู่ที่สกุล AUD เลยออสเตรเลียของเรานะครับ RBA จะออกมานะครับ เขาเรียกว่าออกมา พูดนะครับเกี่ยวกับ statement ของเขาว่าเขามีมุมมองยังไงที่เขาจะดำเนินการนโยบายการเงินของประเทศเขานะครับแล้วก็รวมไปถึงมี cash rate ออกมาซึ่งมันก็คือ interest rate นั่นแหละนะครับที่เขาจะมีการประกาศออกมานะครับเพราะฉะนั้นวันอังคารเป็น big event ของสกุล AUD นะ ยังไงใครเทรดคู่นี้วันอังคารระมัดระวังนิดนึงนะครับมาตอน 10:30 นของวันอังคาร ต่อมาในส่วนของวันพุธนะครับก็วันพุธเนี่ยจะเป็นในส่วนของ NZD ก็จะออกในส่วนของ employment rate unemployment rate นะแล้วก็ employment change ซึ่งตัวแรกเนี่ย employment change เนี่ยควรจะออกมาเยอะ นะการจ้างงานเยอะจะดีนะครับแต่ unemployment rate ควรจะออกมาน้อยนะออกมาน้อยถึงจะดีเพราะฉะนั้น2ตัวนี้ต้องไปตรงข้ามกันนะครับ และถ้ามันออกมาดีในแบบของมันเองทั้งคู่นะมันก็จะส่งผลทำให้สกุลเงิน NZD เนี่ยมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาได้นะครับใครเทรด NZD ระวังนิดหนึ่งตอน 4:45 นะครับของวันพุธ นะ โอเคครับต่อมา ก็จะเป็นในส่วนของ ปอนด์เป็น Final Service PMI เมื่อกี้นะครับวันจันทร์ที่เราดูกันตามเมาส์นี่นะเงินปอนด์เนี่ย 4 โมงครึ่งของวันจันทร์เนี่ย ก็คือจะเป็น manufacturing PMI แต่พอเป็น 4 โมงครึ่งเหมือนกันแต่เป็นเงินปอนด์สกุลเงินปอนด์วันพุธเนี่ยจะเป็น Service PMI เป็นภาคบริการแทนนะครับเขาก็จะแยกกันระหว่างภาคการผลิตกับภาคการบริการ แต่ความหมายหลักการดูเหมือนกันเลยนะครับออกมาดีก็คือจะส่งผลดี นะต่อมานี่ต่างหากนี่สกุลเงิน USD นะครับ 2 ทุ่ม 15 ในวันพุธที่ 3 กุมภาพันธ์ ADP Non-Farm Employment Change นะครับตัวนี้ ต้องดู เพราะมันคือเขาเรียกว่า จะบอกว่าเป็นการบอกใบ้ล่วงหน้าก็ได้นะ ก่อนที่ Non-Farm จะประกาศในวันศุกร์ นะครับ เพราะฉะนั้น ADP Non-Farm เนี่ยมันเหมือนเป็นระบบ Automatic ที่ Auto Data Processing ขึ้นมาเลยนะครับ ก็มันก็จะเป็นการรวบรวมแล้ว forecast ว่า Non-Farm ที่จะออกมาโดยภาครัฐบาลเนี่ยเขาจะออกมาเป็นตัวเลขดีหรือไม่ดียังไงนะครับ เพราะฉะนั้น โดยส่วนใหญ่นะมันก็จะไปในทางเดียวกันนะออกมาถ้าตัวนี้ออกมาดี เดี๋ยวพอวันศุกร์ Non-Farm ก็จะออกมาดีตาม ถ้าออกมาไม่ดีวันศุกร์ Non-Farm ก็จะออกมาแย่ตามนะครับ แต่ไม่มีอะไร confirm นะ แต่แค่ว่ามันมีโอกาสจะไปในทางเดียวกันครับ เพราะงั้นควรจับตาดูอย่างยิ่ง โอเค แล้วก็เป็น PMI อีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นของ USD นะครับ ตอน 4 ทุ่มของวันพุธ อันนี้ก็จะเป็น Service PMI นะครับ เป็นภาคบริการคล้ายๆกับสกุลเงินปอนด์เมื่อกี้ที่อธิบายไปนะพอออกมาดีก็จะส่งผล ในแง่บวกกับ USD และต่อมาวันพฤหัสนะครับ อันนี้ Big Event ของเงินปอนด์เลย เพราะว่านะครับ BOE Bank of England นะครับ ธนาคารกลางของเขาจะออกมาพูดเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ออกมาโหวตกันนะ เพราะฉะนั้นเราก็มารอดูแล้วกันว่าเขาจะออกมาโหวตยังไงนะ ซึ่ง มันจะออกมาตอน1ทุ่มตามเวลาบ้านเรา เพราะฉะนั้นใครเทรดสกุลเงินปอนด์วันพฤหัสแนะนำว่าถ้าเข้าแล้วรีบออกก่อน1ทุ่มก็ดีนะครับ อย่าเสี่ยงชนข่าวเลยนะ รอเล่นหลังข่าวแล้วกัน โอเค แล้วก็จะเป็น2ทุ่มครึ่งนะครับ unemployment claim นะครับของ USD อันนี้ออกทุกวันพฤหัสอยู่ละ ไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันที ต่อมาวันศุกร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของแคนาดา ไฮไลท์อยู่ที่แคนาดานะ employment change และ unemployment rate นะครับ หลักการดูเหมือนกันกับ employment change และ unemployment rate ของ NZD ที่ได้อธิบายไปเมื่อวันพุธ นะครับ และก็จะมี ทางธนาคารกลางนะครับ มีสมาชิกธนาคารกลางบางท่านออกมาพูดนะครับ ของสกุลเงินปอนด์ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากก็เดี๋ยวรอดูติดตามอีกทีหนึ่งเนาะแต่ไฮไลท์นะครับที่สุดเลยก็คือ2ทุ่มครึ่ง USD Non Farm Payroll นะครับ Non Farm Employment Change ตัวนี้นะครับ และ Unemployment Rate รวมไปถึง Average Hour Earning ด้วย ทั้ง 3 เลขนี้จะประกาศตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ตามเวลาบ้านเรานะ ก็แน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ Non Farm Payroll เป็น Big Event ของคนที่เทรด Forex เนาะประจำเดือนนั้นๆเลยนะครับ ทุกต้นเดือนศุกร์แรกของเดือนเราจะมาเจอกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไง เราก็จะเจอกันเหมือนกันนะครับศุกร์นี้เนาะเพราะฉะนั้นติดตามนะครับ Non Farm ถ้าออกมาดี ก็จะเป็นผลดีต่อสกุล USD นะครับ และต้องบอกว่าธีมปีนี้เนี่ยตัวเลขการจ้างงานเป็นอะไรที่สำคัญนะครับ ค่อนข้างสำคัญนะเพราะว่าพอคุณเยเลนขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี เขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องการจ้างงานอัตราการว่างงานเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเลขที่น่าจับตามองอย่างมากครับ และส่งผลกับคุณไบเดนด้วยว่าเขาจะดำเนินนโยบายยังไงต่อเมื่อเห็นตัวเลขนี้ออกมาในวันศุกร์นี้นะครับโอเคปิดท้ายกันนิดนึงที่ PMI ของแคนาดานะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็หลักการดูเหมือนกันนะออกมาดีก็คือดี ออกมาแย่กว่าก็คือไม่ดีนะครับ โอเค นี่คือเป็นข่าวในตารางสำคัญประจำ week นี้นะครับ รวบตึงมาให้หมดทุกอันเลยนะครับ ใครเทรดสกุลเงินไหน ดูของสกุลเงินที่ตัวเองเทรดนะครับ ระมัดระวังก่อนที่ข่าวจะออกให้ดีนะครับ โอเคสำหรับข่าวนอกตารางของวันนี้ จริงๆ ผมดูหลายๆสำนักแล้วนะ ก็ต้องบอกว่า ข่าวที่มันจะส่งผลเนี่ยในหลายๆสำนักตอนนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ทั้ง FX Street Daily FX Forex Live ต่างๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะส่งผลมากนักนะ เพราะฉะนั้นโอเค ในเมื่อข่าวนอกตารางไม่มีอะไรมาก งั้นเราไปดูกราฟกันเลยดีกว่า มาสำหรับกราฟวันนี้นะครับ ที่เราจะให้ไว้นะ ก็จะเป็น 2 คู่ ทองคำกับปอนด์ CAD นะครับ GBP CAD เราไปดูที่ GCAD ก่อน โอเค GCAD เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าในเชิง Time Frame Day เนี่ยไปถึงแนวต้านเรียบร้อยแล้วก็โดนตบลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะวันนี้นะวันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์เนี่ยก่อนที่ตลาดบ่ายจะเปิดเนี่ยคิดว่านะมุมมองทิศทางก็คือมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบที่ไฮเดิมอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะโดนตบลงมานะครับ หรือในอีกแง่หนึ่งคืออาจจะลงเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ จากราคาณตอนนี้นะณเวลานี้ก่อนเที่ยงเนี่ยคือ 1.75418 นะครับมีโอกาสที่จะลงได้เลยเหมือนกันนะ แต่เอาชัวร์ไปก่อนนะครับ รอ sell บริเวณโซนบนแล้วกัน โซนตั้งแต่ 1.75970 ไปจนถึง 1.76372 โซนนี้นะครับพิจารณาเข้า order sell ได้ นะเราไปออกตรงไหนเป้าแรกอยู่ที่ low เดิมครับ 1.74778 หรือไกลมันนิดนึงก็คือ 1.74341 นะครับโซนนี้นะเป็นโซน TP ได้ โอเค คู่ต่อมาในส่วนของทองคำอ่ะทองคำเนี่ยต้องมองอย่างนี้เลยว่า ทองคำวันศุกร์ที่ผ่านมาดีดขึ้นและก็ดีดลง นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเวลามันดีดขึ้นและดีดกลับมาที่เดิมแบบนี้ออกแนวจะเป็นสัญญาณ sideway ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมาดูตีกรอบใน time frame H1 แล้วเนี่ยซึ่งดูรวมหลายๆ time frame แล้วนะ H4 Day 1 ดูหมดแล้วนะก็ต้องบอกว่า ทรงกราฟคือ sideway นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทรงกราฟ sideway เนี่ย ก็เลยตีกรอบไว้บนกับล่างนะบนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณโซน 1874 ถึงประมาณ 1868 โซนนี้ กล่องน้ำเงินด้านบนนี้ส่วนโซนล่างจะเป็น 1843 จนถึง 1837 เป็นกล่องนี้นะครับโซนบนกับโซนล่างเพราะฉะนั้นเมื่อราคาตอนนี้อยู่ประมาณกลางๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าที่จะเชียร์นะใช้คำว่าที่จะเป็นมุมมองแล้วกันก็คือคิดว่าทรงขาขึ้นยังดูดีอยู่นะแต่ว่าจะ buy ตรงไหนวันนี้จะยากนิดนึงเพราะว่ากราฟมันอยู่ตรงกลางเนาะแล้วมันเป็นมุมมอง sideway ด้วยนะครับแม้เราจะมองทาง buy มากกว่าเพราะฉะนั้นให้ชัวร์หน่อยละกันก็คือรอให้ราคาลงมาอยู่ประมาณแนวนี่นะครับ1850นะ จนถึง1855อ่ะให้ไว้ประมาณนี้นะครับ1850ถึง1855นะครับถ้ากราฟย้อนกลับลงมานะครับอยู่ในโซนนี้ก็พิจารณาน่าสนใจ ที่จะ buy ได้นะครับ1850ถึง1855นะ กล่องน้ำเงินตรงกลางๆประมาณนี้ เมื่อกราฟลงมาปุ๊บ ลองดูว่าจะเข้า order buy มากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับแล้วเป้า TP แน่นอนว่าด้วยความที่เป็นกรอบ sideway TP ก็เลยอยู่ไม่ไกลมากนะนะครับก็เลยให้ไว้ที่1874เนี่ยแหละนะครับกรอบ TP ด้านบนนะโอเคครับ ประมาณนี้ ไป สรุป ตามนี้นะครับ นี่ครับ Daily Brief วันนี้ให้ไป2คู่ทอง buy ที่โซนกรอบล่างนะส่วน GCAD Sell ที่โซนด้านบนนะครับผมก็ประมาณนี้ โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ Daily Brief เช้านี้มีเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนระมัดระวังการเทรดในวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอให้โชคดีมี Money Management ทุกท่านนะจ๊ะลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย